พายุดีเปรสชันครับเซินกาเข้าไทยแล้วนะครับนะพี่น้องราศีศรีสะเกษเราจะอยู่ยังไงนะครับเนาะซ้ำเติมกันเยอะเหลือเกิน นะ น้ำท่วมยังไม่หายฝนตกกระหน่ำอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับผมครูจะให้ฟรีสไตล์นะครับเจอกันในช่วงเช้าของวันที่สิบห้านะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับกับ พายุเข้าครับวันนี้นะพายุเซินกานะครับพายุดีเปรสชันเข้า อ่าไทยนะครับในคืนแรกเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็ วันนี้ถ่ายทำที่ร้อยเอ็ดก็เพิ่งเพิ่งตกตีสี่นะครับแต่ราศีสไลตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษตกตั้งแต่เมื่อคืนครับผมโทรไปบ้านแม่บอกว่าตกแล้วอะไรเงี้ยนะครับวันนี้ลูกผมก็ไข้ด้วยเป็นไข้ยังไม่หายเลยฝนก็ตกมาอีกแล้วอากาศนะครับทำให้เปลี่ยนไข้ทั้งสองคนเลยลูกสาวผมแย่เลยนะตอนนี้ นะพายุก็เข้าอากาศก็เปลี่ยนนะครับโอ้โหดูแลสุขภาพกันด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเป็นห่วงมากเลยครับพี่น้องน้ำท่วมเรานะครับน้ำยังไม่ลด แต่ฝนดันตกมาเพิ่มอีกนะครับแบบนี้แย่มากนะครับพี่น้องครับไม่รู้จะพูดยังไง วันนี้ตกแรงด้วยนะวันนี้ นะครับมันจะตกหนักสลับกับฝนปล่อยๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังถือว่าหนักอยู่นะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศของดีเปรสชันกันนิดนึงนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศครับของพายุ ดีเปรสชันนะครับดีเพรสชัน ที่ถล่มไทยในรอบที่สองนะครับถล่มภาคอีสานเราทั่วทุกอีสานทุกจังหวัดเลยนะครับก็ว่าได้นะครับโดยเฉพาะศรีสะเกษร้อยเอ็ดมุกดาหารอุบลนะครับที่เป็นแหล่ง รับน้ำอยู่แล้วเนี่ยนะครับแม่น้ำมูลอยู่แล้วเนี่ยเอาเข้าไปครับ วันนี้ได้ข่าวว่าเรือข้ามฟากราศีสไลฝนตกหนักปิดด่านถาวรปิดหน่วยช่วยเหลือการข้ามฟากไปทำงานของพี่น้องประชาชนเราเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ของผมนี่คือร้อยจริงๆคือไม่มีการสัญจรในทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เรือก็ห้ามวิ่งเพราะว่าวิ่งไม่ได้ครับฝนตกอย่างเงี้ยจะวิ่งยังไงใช่ไหมครับนะ นะครับเรือก็ห้ามวิ่งอยู่แล้วก็ ในผมคิดว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าเป็นเพจอื่นเขาจะรายงานเขาจะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ยก็ยังมีรถวิ่งอยู่อะไรเงี้ยมีรถขนรถมีเรือข้ามฟากอะไรเงี้ยแต่ของผมก็จะเผื่อไว้เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดอะไรเงี้ยนะครับแต่วันนี้ สถานการณ์อย่างนี้ โอ้โหแบบผมน้ำตาจะไหลแทนพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะบ้านผมเองก็ ก็ไม่เคยท่วมมาก่อนแต่ก็น้ำก็จะเข้าบ้านอยู่แล้วนะครับแต่ก็เห็นใจบ้านอื่นเหมือนกันบ้านอื่นเขาก็ไม่ไม่เคยท่วม ในรอบที่ที่ผมเกิดมาเนี่ยเขายังไม่เคยหนักขนาดนี้ผมเกิดมาอายุสามสิบเจ็ดปีก็ยังเขาท่วมกันแล้วท่วมมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยเขาไม่รู้จะทำยังไงกันนะครับ ก็จะบอกได้คำเดียวว่าหนักครับปีนี้ก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านนะครับ ทุกคนโดยเฉพาะศรีสะเกษอุบลนะครับนะ ศรีสะเกษอุบลเนี่ยจะหนักพอสมควรเลยเนี่ยนะครับนะวันนี้เซินกาเข้าอีกแล้ว ตามกรมอุตุนิยมเตือนก็สิบสี่ สิบห้านะครับ แต่วันนี้สิบห้าแต่ร้อยเอ็ดเข้าสิบห้านะครับ เข้าสิบห้า วันเนี้ยตีสี่เมื่อคืนฝนตกนะครับ ในช่วงตีสี่นะครับ ก็มาพูดถึงแถวบ้านเราบ้างครับ ช่วงนี้ศรีสะเกษบ้านเราก็เป็นห่วงนะครับ ถึงแม้ผมจะมาอยู่กับครอบครัวที่จังหวัดร้อยเอ็ดแต่ก็อดห่วงไม่ได้เหมือนเหมือนกัน ผมมาว่าบางที ผมจำเป็นครับผมลูกผมไข้ผมก็รีบไปรับ แม่บ้านที่ นาโคราชมานะครับ ลูกคนโตไข้ก่อน พอปุ๊บมันก็มาติดกันกับลูกคนเล็ก ตอนนี้ลูกคนเล็ก งอแงไม่ได้นอนมาสองสามคืนแล้วผมเนี่ยนะครับนะ ก็ นี่แหละก็สงสารเด็กน้อยนะครับนะเด็กลูกผมกำลังเล็กเลยแปดเดือนกว่าเองครับ อันนี้ก็ให้กำลังใจพี่น้องทางราศีสไลด์ด้วยนะครับ จังหวัดอุบลด้วยศรีสะเกษทุกพื้นที่ครับ ผมสู้ๆกันต่อไป ก็ไม่รู้จะพูดยังไง นะครับ น้ำยังไม่หมด น้ำยังไม่ลด ฝนก็กระหน่ำมาอีกแล้วครับ พายุมาลูกนี้ ตกหนักด้วยนะ โทรไปหาแม่เมื่อเช้าก็บอกว่าตกหนัก ก็เป็นห่วงท่านเหมือนเดิมก็ยังไม่ให้ ไปไหนไม่ได้ก็อยู่บ้านนั่นแหละ ส่วนข้าวมันจะเป็นยังไงก็ปล่อยมันไปเถอะครับ เอาชีวิตรอดได้ก่อนนะครับ ทางออกบ้านก็แม่บอกว่าออกออกไม่ได้แล้ว ตอนนี้ <laughs> สู้ต่อไปครับพี่น้องวันนี้ก็มาพูดถึงพายุลูกนี้กันนิดนึงก็เขาบอกว่าเข้าสองวันนะสิบสี่ สิบห้าแต่ไม่รู้สิบหกพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้ครับผม อ่านั่นแหละครับก็มาพูดให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้เรือข้ามฟากไปที่ จากราศีไปหนองอื่นก็ไม่วิ่งนะครับปิดการ จราจรทุกเส้นทาง <laughs> ไม่ว่าเป็นทางน้ำทางบก อ่าพี่น้องสัญจรไม่ได้ก็ งดกันก่อนนะครับ วันนี้วันเสาร์ก็คงจะ หลายท่านคงไม่ได้ไปทำงาน แต่ถ้าเป็นลูกจ้างรายวันก็คงจะไปไปทำงานอยู่แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับอ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครูจะให้ฟรีตายอยู่ครับว่าสวัสดีครับผมเจอกันในคลิปต่อไปครับ